สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้น3รัฐนะคะ ประจำวันที่ 5 กรกฎาคม 65 เนาะตัวเด่นก็คือ 5 กับ 1 ตัวรองก็คือ 0 กับ 3 นะ ก็ 50 51 53 58 59 1 ก็ 1 1 1 3 1 5 1 8 1 9 0 ก็ 0 0 0 2 0 3 0 5 0 7 0 8 ที่จริง 0 เนี่ยมันเป็นเลข 8 เด้อแต่เราตีเป็น 0 3 ก็ 3 0 3 1 3 3 3 5 38 39 เนาะ3ตัวก็ 0 3 3 8 3 0 3 8 6 5 1 9 นะคะ หรือจะซื้อ 5 1 3 5 0 3 1 3 0 เอาอย่างนี้ก็ได้นะ ในขอบสี่เหลี่ยมนี้นะ 5 3 3 5 5 1 1 5 1 0 0 1 เด้อจับเอาตรงนี้นี่ง่ายๆสั้นๆนี่ เอาไปซื้อทุกรัฐก็ได้นะนี่ ทั้ง3รัฐเนี่ยเอามารวมกันซื้อเลขอันไหนซ้ำกันแล้วก็ตัดออก ต่อไปเป็นเยอรมนีตัวเด่นก็คือ6กับ3นะคะ ตัวรองก็คือ5กับ8 3ก็ 3 1 3 5 3 6 3 8 6 1 6 4 6 5 6 8 5 3 5 6 5 7 5 8 8 1 8 3 8 5 8 6 3 6 5 3 6 8 5 6 8 0 6 3 นะ ถ้าจะจับคู่ก็จับตรงนี้เลย 3 6 6 3 6 5 5 6 6 8 8 6 8 5 5 8 นะคะ จับขึ้นไปซื้ออังกฤษก็ได้ ไปซื้อรัสเซียก็ได้นะ เราไม่ให้ตัวรูดเด้อ เราให้รูดตัวเด่นเอานะ แต่ที่จริงวันนี้น่ะมันมี3เด่นเด้อ301นี่3ตัวนี่มันเด่นนะ ถ้าเพื่อนๆจะซื้อ ต่อไปเป็นรัสเซียตัวเด่นก็คือ0กับ3นะคะ ตัวรองก็คือ6กับ9 0 0 0 3 0 6 0 8 0 9 3 0 3 3 3 6 3 9 6 0 6 3 6 6 6 9 9 0 9 3 9 6 9 7 3 6 3 6 3 9 9 3 9 6 3 3 0 3 0 0 3 3 6 6 3 3 9 9 3 9 6 6 9เด้อ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ รัสเซียบางทีก็เข้าเยอรมนีบางทีก็ไปเข้าอังกฤษเด้ออังกฤษกับเยอรมนีอาจจะเข้ากัน นี่แหละเลข4ตัวนี้แหละอันไหนมันตรงกันก็จับ ไปซื้อได้เลยเด้อ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้ง3แนวทางนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยด้วยนะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นมาไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ